สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 1 กันยายนนะครับ ใกล้สัมมนาแล้วนะครับที่ 20 นี้นะครับ โอ้โห เมื่อตอนวีคที่แล้วนะครับดุเดือดเลือดพล่านนะฮะ พุ่งทะยานสู่ฟ้าใหม่ตลอดเวลานะครับผม แต่ก็ไม่ได้แรงมากครับ เท่าข่าวนะครับ แต่น้องเขาก็วิ่งไปตามเทรนแหละครับผม ต้องขึ้นไปตามเทรนนะครับ มาครับไม่เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันว่าแนวรับสำคัญวันนี้ผมมองไปทางไหน เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์พร้อมกันครับ แนวรับสำคัญผมมองไปที่ 3400 ครับ ถึง 3397 นะครับ เป็นโซน master bar โซนที่ 1 แนวรับที่ 2 นะครับ ลึกลงมาเลยนะครับ 3367 ถึง 3362 นะครับ ได้แนวรับแล้วนะครับ มาดูแนวต้านสำคัญหน่อยครับ แนวต้านสำคัญนะครับ มันอาจจะถึงหรือไม่ถึง ถ้าถึงผมว่าทะลุแน่ ไปดักรอ sell ที่ 3394 ถึง 3399 ครับ โซนนี้นะครับก็เป็นโซนสุดท้ายแล้วนะครับ หลุดไปนี่ก็ all time high นะครับ วันนี้ผมให้แนวต้านอยู่ที่ 3494 ถึง 3499 นะครับ ก็โซนสุดท้ายเหมือนกัน มาครับ เดี๋ยวมาดูโซนซิ่งกันหน่อย โซนซิ่งวันนี้นะครับ ถ้าย่อลงมานะครับ ฝั่ง buy ได้เปรียบแน่นอนครับ โซนซิ่งลงมานะครับ เดี๋ยวเรามารับ buy กันที่ 3421 นะครับ ถึง 3416 นะครับ โซนนี้มันเป็นโซนซิ่งนะครับ ผมว่าถ้าเกิดมันจะไปต่อตอนเช้านะครับ มันต้องมาแตะโซนนี้ก่อนนะครับเขาจะมาแตะโซนนี้ก่อนนะครับ 3421 นะครับ ถึง 3417 นี้นะครับ โซนซิ่งเรานะครับ วันนี้นะครับด้วย pattern นะครับ ด้วยเทรนด้วยอะไรนะครับ เขาเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ วันนี้ย่อ buy ครับได้เปรียบครับ วันนี้นะครับ เฉพาะวันนี้นะครับ ผมมองไว้โซนซิ่งก็ย่อ buy เหมือนกัน แต่โดยรวมแล้ววันนี้ผมจะลองลงเขาจะลงมา test ก่อนนะครับ ลงมา test ที่ 3421 ก่อน แล้วก็ได้ rebound ขึ้นไปต่อนะครับ ถ้าเกิดจะเอา high ใหม่ เดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่าวันนี้เป็นยังไงนะครับ ฝากงานสัมมนาด้วยนะครับผม วันที่ 20 กันยายนนี้นะครับ ที่จังหวัดอยุธยา โรงแรมกรุงศรีริเวอร์โฮเทล ในหัวข้อเพราะ Money Management ของเราไม่เท่ากัน งานนี้คุณจะได้รู้ความสัมพันธ์ระหว่างขนาดพอร์ต lot size และความเสี่ยงจำเป็นต่อนักลงทุน งานนี้ผมรับ 50 ที่นั่งนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเจอกันครับ ฝากติดตามพวกเรา Smart Profit Academy S.P.A บำบัดเทรดเดอร์ Academy ของเรามีการเรียนการสอนโครงสร้างราคาที่มีชื่อว่า Quantum Flip และยังมีสอนพื้นฐานสำหรับมือใหม่ในคอร์สศูนย์สู่เซียน ที่ออกแบบมาให้เข้าใจง่ายๆ นอกจากนี้เรายังมีห้องซิก วางแผนเทรด Masterbar Zone และพาทำกำไรในตลาดจริง ผ่านช่องทาง DC ทุกวัน เราจะไปสอนการ MM พอร์ตที่นั่น และหาจุดเข้าจุดออกไปพร้อมๆกัน ทุกคนจะต้องมีโซนเป็นของตัวเอง เพื่อยืนในตลาดนี้อย่างยั่งยืน ทักมาสอบถามรายละเอียดกับทีม support เราที่ @xauspa เราจะยืนในตลาดนี้ไปด้วยกัน สปา Smart Profit Academy